สวัสดีครับผม ลุยกันต่อครับผมกับทีมงานไร่พิชิตรุ่งเรือง คูโบต้า M108S vs จอห์นเดีย โอ้ จวดขนาดครับ เอาหลังจากเปิดแปลงแล้วนะครับผม ลุยกันยาวๆ นี่ครับกับกระเช้าใหม่ CMT ส่งเข้าประกวด โอ้ ปล่อยต่อสนุกแรงขนาดครับรถตัด แปลงนี้ดินทรายนะครับโอ้ไงครับ รถตัดนี่ดูดอ้อยแบบไงทวนๆเลย อ่ะมึงกันอีกจักหน่อยเฮา โอ้คนขับรถตัดนี่คล่องเว้ย KS 24ครับผม มิตรผลกาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวด รถตัด จำนวนประมาณ100 กว่าคันนะครับของโรงงาน บ่ว่าจะเป็นจอห์นเดียหรือเคสนะครับผม เดี๋ยวเวลากลับรถนี่โอ้ ขนชิงลุกเลยล่ะเวลากลับรถนี่ครับ โอ้โห แต่ว่าคนขับน่าจะประสบการณ์หลายนะครับ ว่ามีการตกใจว่ามีการเอียงเลย น่าจะอายุงาน หลายปีเนาะ เอาลุยกันต่อ โอ้ตัดเร็วครับ คือว่านะครับอ้อยมันบาง ตากล้องในแลนท้ายเอาอะ แปลงอ้อยต่อครับอ้อยต่อพชิโลออกปลูกมัน ก็เลยตัดก้อนหมู เปิดฤดูกาลโดย ทีมงานไร่พิชิตรุ่งเรืองนะครับผม ตัดอ้อยท่อนเข้าโรงงาน โอ้แปลงเงาครับ ตากล้องงานกันเมื่อยแล้ว ทั้งงานทั้งแลน โอ้ไม่ไหว เนี่ยครับเป่าสะอาดดีมาก โอ้ดินทรายครับ หลบต้นไม้หน่อยครับ ปีนี้รู้สึกว่าอ้อยจะเยอะเสียเหลือเกินนะครับผม มิตรผลกาฬสินธุ์ อ่ะ ฟังนี่พอจะดูตั้งไหนครับ นี่แหละเวลากลับรถนี่โอ้ รถมันสูงนะครับผม มันจะโยกเยกโยกเยกแน่หน่อย แต่ว่าคนขับนิ่งขนาดเลย ไปจวด โอ้ <laughs> ตากล้องไปน้ำบ่ทันแล้วครับ อ้อยต่อคนตัดไว้ครับ อ้อยมันห่างขึ้นมาแล้วครับ โอ้ไม่เห็นรถเลย ไงตรวจเลย ถามมันกลับมาก่อน โอ้ถือว่าตัดได้เร็วขนาดนะครับ คนขับรถตัดกับวัยรุ่นขนาดครับผมจวดเป็นจวดเอา ทีมงานนี่กับทีมงานวัยรุ่นนะครับผมไล่พิชิตรุ่งเรือง เฒ่าแก่ยังอายุหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าโอ้กิจการใหญ่โตมากอนาคตไกลแน่นอนครับคนนี้บอกเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ไสฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ